Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับผมมาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแจก ID ตามสัญญานะครับ ฉลองครบ 1,000 Subscribe นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน ID ที่จะแจกก็คือ ID นี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตามคลิปที่แล้วนะครับที่ให้ลงแบบให้ลงชื่อร่วมสนุกกันนะครับผม ก็มีคนลงชื่อประมาณ 150 กว่าคนนะครับ เดี๋ยวจะมาหมุนวงล้อไปพร้อมกัน ตอนนี้ผมก็ใส่หมายเลขไปครบแล้วนะครับ ประมาณ 152 คนนะครับ เพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับ ไปหมุนกันเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ 40 ครับคนแรก เสียใจด้วยนะครับผม คนที่ 2 86 ครับ ต่อไปครับผม 92 ครับ 137 ครับผม <laughs> ไปไปครับ งานไวครับผม 152 เรียบร้อยครับ ต่อไปครับผม 29 บ๊ายบายครับผม 47 ครับ ต่อไป 99 เรียบร้อยครับผมไปแล้ว 151 ครับ ต่อไปใครอีก 121 โอ้โห ใกล้ๆกันเลยนะ ต่อไปครับผม 98 ครับ บอกก่อนชื่อที่ออกคือชื่อที่ไม่ได้นะครับ คนที่ได้คือคนที่เหลือคนสุดท้ายนะครับ ไปต่อครับผม 120 ครับ เรียบร้อยครับ <laughs> 11 ครับผม ออกครับผม ออกครับ ไปกันต่อครับ เหลือเยอะเลยนะครับผม ไปกันไวๆนะครับ 36 ครับผม บ๊ายบายครับ 55 ครับ เรียบร้อย ใครอีก 71 ครับผม ต่อไป 31 ครับ ต่อไปครับผม 10 ครับผม ใครอีก 75 ออกแล้ว 148 ครับผม โอ้ยเหลืออีกเยอะเลยว่ะ 142 ครับ 89 ครับผม เรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับ <laughs> 67 ครับผม ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ 90 ครับ ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ รอครับผมแจกเรื่อยๆนะครับ เอาจังหวะนี้ยังไง แฮงเลยสัตว์ 05 <laughs> ครับผม โอ้โห ค้างเลยนะครับ 05 ครับผม อ่ะ เว้นระยะแป๊บหนึ่ง ไปต่อครับ 34 เรียบร้อย 136 ครับ โอ้โห เยอะจัด 79 ครับผม ออกแล้ว 128 ครับ โชคดีครับ 140 <laughs> ครับผม ต่อไป อ่ะ เว้นช่วงนิดหนึ่ง ต่อไปเลขอะไรเอ่ย 44 ครับผม ต่อไปครับ100เรียบร้อยครับ ใครอีก125ครับผม08ครับผมเสียใจด้วยนะครับผม ต่อไปครับ107ครับผมไปแล้ว66ก็ไปแล้วไปเรื่อยๆเลย17ครับผม ไปกันไวๆนะ146ครับผม เดี๋ยวเหลือแบบเลขน้อยๆเดี๋ยวค่อยมาลุ้นแบบช้าๆกัน126ครับผม ไปไวๆก่อนแล้วกันเลขเยอะเหลือเกิน70ครับ39ไปแล้ว นะครับผมไปต่อ23ครับ ใครอีก63ครับผม โอ้ย3เยอะจัดเลย119ครับผมบ๊ายบาย 51ครับ มาร่วมสนุกกันใหม่นะครับผม ไปต่อครับ139ครับผม110ครับ มาครับผมอีก100เลข115นะครับ ใครอีก85ครับผม50นะครับใครที่จำเลขไม่ได้ก็ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ02ครับบ๊ายบาย นะครับ145ไปต่อไปต่อโอ้โหเหลืออีก100เลข เว้นช่วงแป๊บนึงอ่ะไปต่อครับ133หมุนหมุนต่อครับผม เลขอะไร111ครับ53ครับผม ใครต่อ37ครับ เสียใจด้วยนะครับผม103เสียใจด้วยครับผม127ครับบ๊ายบาย131ครับ มา97ครับผม ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวขอเป็นช่วงนิดนึงเดี๋ยวค้างอีก <laughs> หมุนครับผม27ครับ22หมุนหมุนหมุน41ครับผม หมุนต่อหมุนต่องานไวครับ48 42โอ้โห40กว่าทั้งนั้นเลย150ครับผมเรียบร้อยครับ เกือบเลขสุดท้ายเลยใช่ไหม เท่าไหร่12 102นะครับ138ครับผม ใครอีก77ครับ64ครับผมบ๊ายบายครับ <laughs> ต่อไป143ครับออกครับ45ครับผมเสียใจด้วยนะครับ ใครอีก130ครับผม54ครับ เสียใจด้วยนะครับผม19ครับ ต่อไปครับผม116ใกล้แล้วนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้ว25นะครับ ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับเหลือครึ่งทาง109บ๊ายบาย58ครับผมเดี๋ยวมาใหม่นะ105 91ครับผม106ครับผมโอ้โหเรียงเลยเมื่อกี้ ไปต่อครับ70ท่านสุดท้าย94ครับผม ใครอีก117ครับ73ครับผม ไปต่อไปต่อ04โชคดีครับ113ครับผมบ๊ายบายครับ มึนหมดแล้วเนี่ย16ครับผมตัวเลขเยอะเกิน ไปต่อไปต่อ24ครับผมค่อยมาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ132ครับผมบ๊ายบาย ลุ้นกันต่อครับผมลุ้นเยี่ยวเหนียวอ่ะ07ครับ เลขเริ่มน้อยขึ้นมาทุกทีแล้วนะ82ครับผม18ครับตอนนี้ภาวนาอย่าให้เลขตัวเองรีบออกนะ129อย่าให้รีบออกให้ออกช้าๆหน่อยอ่ะ149ครับผม52ครับให้ได้ลุ้นหน่อยนะอย่ารีบออกนะภาวนาเข้าไว้ ไปต่อครับผม13ครับ88ครับผมต่อไป124เริ่มเลยนะครับผม144ครับ43ครับผมใครอีกใครอีก76ครับ โอ้โห ไปกันรัวๆไปกันไวๆครับผม50ท่านสุดท้าย21ครับ เริ่มเลยนะครับทุกคน06ครับ เริ่มลุ้นแล้วนะ ไปต่อ69 ใครอีก101ครับผม101ต่อไป12เรียบร้อยครับ12เสร็จแล้วก็15ตามไปเลยติดๆครับผม เอาอะไรเนี่ย อ๋อกดผิดไปกดค้างเหรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะไปต่อครับ33ครับ บ๊ายบายครับ96ครับผม ไปต่อ118ครับ108ครับผมตามไปติดๆ 60ครับ39ท่านสุดท้าย104ต่อไป68ครับผม ใครอีก87ครับ ไปต่อไปต่อ80ครับผม ใกล้แล้วนะทุกคน ตัวเลขเริ่มใหญ่แล้ว ช่องตัวเลขอะ35ครับ30ครับผมเสียใจด้วยครับผม122 72ครับผมบ๊ายบายครับ ต่อไป57ครับ ใครอีก38ครับผม56ก็ไปครับเรียบร้อยครับ32ครับผม ลุ้นกันครับใครจะได้141ครับ49ครับผม46ครับ135โอเค26ครับผมตามไปติดๆครับ เหลือไม่เยอะเลยทุกคน112 134ตามไปครับผม20ท่านสุดท้ายว่ะ20ท่านสุดท้ายครับผมคุณคิดว่าจะได้ใครครับผม นึกไว้ในใจได้เลยนะ หมุนเลยไปต่อครับ20ท่านสุดท้ายใครจะออกเป็นคนแรก28ครับผมคนแรกครับ อีก19ท่านครับผม คนต่อไปที่ต้องออกก็คือ01ครับ บ๊ายบาย18ท่านครับผมคนต่อไปคือ09 <laughs> โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผม ไปต่อครับ84ครับผม ไปต่อไปต่อ95ใช่ไหมใช่ มาครับมาครับ15ท่านแล้ว ต่อไปคือ78ครับผม78ต่อด้วย59โอ้โห เริ่มแล้วนะครับผม อีก13ท่าน ต่อไปคือ83ครับผม ไปอีกไปอีก เริ่มลุ้นแล้วอ่ะ123ครับผมใครที่เลขใครที่ยังเหลือนี่แบบตอนนี้คือลุ้นจัดเลย 62ครับ10ท่านสุดท้ายครับผม ยังไงดี ไม่เสียเวลาแล้วเนาะไปต่อเลย ลุ้นครับผม10ท่านสุดท้าย โอ้โห20ครับผมออกก่อนเลย นะครับ รางวัลคืออันดับ 5 คนสุดท้ายนะครับจะมีรางวัลให้นะครับผม นะครับต่อไป114ครับผมโอ้โหครั้งแรกติด1ใน10คนสุดท้ายก็ถือว่าโอเคนะครั้งหน้าอาจจะได้เลยก็ได้นะครับใครจะรู้นะครับผมไปต่อครับ คนต่อไปที่ต้องออกก็คือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด61ครับผม โอ้โห โชคดีนะครับ ไปต่อครับไปต่อ ลุ้นจัดเลยตอนนี้ ใครวะ ไปอีกไหม โอ้โหไม่ไปครับ147ครับผม เหลืออีก6ท่านสุดท้ายนะครับ ใครที่ออกอันนี้คือจะไม่มีรางวัลนะครับส่วนคนที่เหลือจะมีรางวัลให้นะครับผม โอ้โหเสียดายจัด81ครับผมเสียใจด้วยนะครับโอเคครับผมเหลือ5ท่านสุดท้ายครับ 0393147465ครับผม อ่ะมาดูกันครับผมว่า5ท่านสุดท้ายคือใครกันบ้างนะครับ คนแรกเลย03 03คุณธีรเทพนะครับผม โอเค ต่อไปหมายเลข14ครับคุณสุภสรรนะครับผม ต่อไปครับ65คุณณัฐพัฒน์ครับผม แล้วก็74ครับคุณ สุภกรนะครับผมแล้วก็สุดท้าย93นะ93คือคุณอับดุลมาลิกครับผมมาลุ้นกันครับ5คนสุดท้าย5คนสุดท้ายจะมีรางวัลให้หมดเลยนะครับผมจะเป็น wallet นะครับ wallet 4รางวัลและก็รางวัลใหญ่คือ ID นะครับหมุนไปแล้วครับจังหวะนี้ เลขที่ออกได้แก่ โอ้โห14ครับผม14นะครับ คุณ สุภสรรใช่ปะ ติดต่อผมมาด้วยนะครับ ต่อไปครับหมุนต่อครับ เลขที่ออกต่อไป ได้แก่65ครับผม โอ้ย65คุณณัฐพัฒน์ใช่ไหม คุณณัฐพัฒน์นะครับผมรับ wallet ไปนะครับ ติดต่อผมมาด้วยนะ คนต่อไปครับ เลขที่ออก ลุ้นว่ะ โอ้โห93ครับผมคุณ อับดุลมาลิกนะครับ รับ wallet ไปนะครับผม ติดต่อผมมาด้วยนะครับ2คนสุดท้ายครับผมยังไงดีจะเป็นหมายเลข03คุณธีรเทพหรือเปล่า หรือว่าอีกคนนึง หมายเลข74คุณสุภกรนะครับ ธีรเทพหรือสุภกรนะครับ จังหวะนี้03หรือ74ไม่ลีลาเลยครับผมกดไปเลย 03 หรือ 74 ครับผมธีรเทพหรือสุปกรณ์ เริ่มช้าลงเรื่อยๆแล้วครับผม กำลังจะหยุดแล้วครับหยุดหรือเปล่า โอ้โหน่าจะหยุดแล้วครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม ID เป็นของหมายเลข 74 นะครับหรือว่าคุณสุปกรณ์นั่นเองนะครับผม โอ้โหเสียใจกับคุณธีรเทพด้วยนะครับผมและนี่ก็คือผู้โชคดีของเรานะครับในรอบนี้ ผู้ที่ได้ ID ไปนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ในรอบนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมผมอยากแจกต่อไปทุกคนเอางี้แล้วกันทุกคน มาเจอกิจกรรมนี้อีกที เมื่อครบ 2,000 Subscribe นะครับผม โอเคไหมครับทุกคน 2,000 Subscribe เมื่อไหร่มาเจอกิจกรรมนี้อีกทีครับผม แจกเหมือนเดิมครับ อาจจะ ID ที่โหดกว่าเดิมก็ได้นะครับผมช่วยกันกดซับเยอะๆนะครับทุกคนผมจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับผมและนี่ก็คือผู้โชคดีสำหรับ กิจกรรมครั้งนี้นะครับผมหมายเลข 74 นะครับ คุณสุปกรณ์นะครับผมติดต่อ ผมมาทางเพจนี้นะครับ ทั้ง 5 ท่านนะครับ 5 ท่านสุดท้ายติดต่อมาทางเพจนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับผม 2,000 Subscribe มาเจอกันนะครับช่วยกันกดซับนะครับผมจะได้เจอกับกิจกรรมดีๆแบบนี้กันอีกนะครับผม ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
Niggas in my grill tryna phase me.